แฟนๆทั่วโลกแห่ส่งกำลังใจให้กับนักร้องชื่อดังบริทนีย์ สเปียร์สนะคะหลังจากที่ได้ออกมาแจ้งข่าวว่าเธอได้แท้งลูกทายาทคนที่สามค่ะ เพิ่งออกมาประกาศข่าวดีว่าตั้งครรภ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะสำหรับนักร้องดังบริทนีย์ สเปียร์สวัย สี่สิบ ปี แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้เธอและแซม แอสการีคู่หมั้นรุ่นน้องวัย ยี่สิบแปด ปี ได้โพสต์ ไอ จี ส่วนตัว แจ้งข่าวการแท้งทายาทคนที่ สาม หลังเพิ่งแจ้งข่าวดีไปเพียงวันเดียวค่ะโดยบริทนีย์ สเปียร์สระบุว่าด้วยความเศร้าอย่างสุดซึ้งเราขอประกาศว่าเราได้สูญเสียลูกของเราในระยะเริ่มแรกของการตั้งครรภ์นี่เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายสำหรับพ่อแม่ทุกคนที่ยากจะรับได้บางทีเราควรรอที่จะประกาศตอนที่ตั้งครรภ์นานกว่านี้แต่อย่างไรก็ตามเราตื่นเต้นที่จะประกาศข่าวดีเช่นกันความรักระหว่างเราคือพลังที่แข็งแกร่งเราจะพยายามสร้างครอบครัวที่งดงามของเราต่อไปเรารู้สึกยินดีที่ได้รับกำลังใจจากทุกคนเราขอความเป็นส่วนตัวในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ซึ่งแซม แอสการีคู่หมั้นของบริตนีย์นะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเราจะได้พบกับปาฏิหาริย์อีกครั้งในอีกไม่นานนะที่รัก ขณะที่ Paris Hilton นะคะไฮโซสาวคนดังที่สนิทกับบริทนีย์ สเปียร์สก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยเช่นกันค่ะว่าพี่เสียใจด้วยนะคะน้องสาวถ้าต้องการกำลังใจพี่อยู่ตรงนี้เสมอขอส่งความรักและพลังใจให้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะบริทนีย์เคยมีทายาทมาแล้วสองคนกับเควิน เฟเดอร์ไลน์อดีตสามีที่ได้แต่งงานกันในช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันเจ็ด ค่ะส่วนแซม แอสการีคู่หมั้นรุ่นน้องนะคะเป็นนักแสดงและก็ครูสอนออกกำลังกายเชื้อสายอิหร่านพบรักกันในกองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง Slumber Party ค่ะแล้วก็คบหาดูใจกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ค่ะ